สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Life Enricher Podcast Podcast ที่จะแบ่งปันคุณค่าเรื่องแรงบันดาลใจ ความรู้ในการพัฒนาตัวเอง เทคนิคการยกระดับชีวิต เพื่อที่คุณจะได้ enrich ช่วยเหลือชีวิตคนรอบข้าง กับผมโอมหรินจงเจริญรัตน์
คุณส้มโอในอาทิตย์ก่อนใน2วันก่อนบอกว่าอยากให้แชร์วิธีการสร้างอุปนิสัยใหม่ โดย ไม่ทำให้ล้มเลิกก่อนครับ โอเค แล้วก็วิธีสร้าง connection ที่ทรงพลัง โอ้ ชอบคำถามดีมาก คุณส้มโอครับ เรื่องแรกก่อนเลยนะครับ ถ้าอยากจะสร้างอุปนิสัยใหม่ วิธีการสร้าง อุปนิสัยใหม่ครับ มันมีคำคำหนึ่งครับ ที่ ผมอยากฝากไว้กับคุณส้มโอครับ มันคือคำว่า mastery the show up นะครับ mastery the show up คืออะไรครับ ขอให้คุณอะเริ่มกระบวนการ0ถึง1ให้เป็น นั่นคือการสร้างนิสัยใหม่ที่ดี คนส่วนใหญ่ไม่ยอมเริ่มสร้างนิสัยใหม่เพราะคุณรู้สึกว่ามันเจ็บปวดเหลือเกินมันยากเหลือเกิน เช่น จะเริ่มอ่านหนังสือเล่มใหม่ไม่ยอมอ่านสักทีเพราะรู้สึกว่าอ่านหนังสือทีต้องนาน เปลี่ยนกฎตัวเองใหม่ครับ อ่านหนังสือวันละหนึ่งหน้าพอ นี่คือ mastery of show up ครับ ขอแค่ให้ได้เริ่มสักนิดก็ยังดี เฮ้ย จะวิดพื้นวันละ100พูดมาเป็นปีไม่ได้ทำสักที เริ่มจากการที่วิดแค่หนึ่งครั้งพอครับ ก้มลงไปที่พื้นวิด3ครั้งพอ แล้วเวลาคุณเริ่มจากเรื่องเล็กๆทำไปเรื่อยๆ ใน speed เดิม วันละครั้ง วันละ3ครั้ง จนสมองคุณเริ่มบอกว่า เฮ้ย เอาอยู่ไหวนะ ค่อยๆ ขยับครับ ดังนั้นนะครับ วิธีคิดในการสร้างนิสัยใหม่คือ อย่า เริ่มเล่นเวทวันแรกแล้วจะเป็นนักโอลิมปิกอะนะครับ ค่อยๆเล่นเวทเบาๆ แล้วค่อยขยายไป นั่นคือการสร้างเขาเรียกว่า discipline muscle นะครับ มัดกล้ามเนื้อของระเบียบวินัยให้มันแข็งแกร่งขึ้นวันละนิดวันละหน่อย เคลียร์ไหมครับ งั้นอมตอบไปนะครับ ถัดมาครับ แล้วถ้าคุณอยากจะไปถึงเป้าขออภัยครับ ถ้าคุณอยากจะสร้าง connection ดีๆทำยังไง สร้างคุณค่าในตัวเองครับ connection คือการแลกเปลี่ยนคุณค่า วันนี้ถ้าตัวเราเป็นคนไม่มีของไม่มีคุณค่าใดๆ ไม่มีใครอยากมาแลกเปลี่ยน connection กับเรา ไม่แปลก แต่วันนี้คุณต้อง add value ให้กับตัวเองเยอะๆ หยุดเป็นคนคอยร้องขอ value จากคนอื่นครับ เป็นผู้ให้ value เป็นผู้สร้าง value และวิธีการที่ง่ายที่สุดในการสร้างมูลค่าเพิ่มในตัวเองคืออะไรรู้ไหมครับ เป็น expert ในบางด้าน expert ในเรื่องอสังหาไป expert ในเรื่องการสอนไป expert ในเรื่องการโค้ชไป expert ในเรื่องฮวงจุ้ยไป expert ในเรื่องของการทำ sound healing ไป expert ในเรื่องของการเลี้ยงลูกไป expert ในเรื่องของการเล่นดนตรี expert ในเรื่องการทำอาหาร expert ในเรื่องวิศวกรรม expert ในเรื่องการตัดเสื้อ expert ในเรื่องบางเรื่อง นั่นคือการเพิ่มมูลค่าเพิ่มให้กับตัวคุณครับ และคุณอยากดึงดูดคนแบบไหน ก็จงเป็นคนแบบนั้น คุณอยากดึงดูด connection ดีๆ คุณก็ต้องเป็นคนดีๆ คุณอยากดึงดูด connection คนรวยๆ คุณก็ต้องคิดแบบคนรวย เขาถึงอยากคุยกับคุณ มันเป็น energy ที่ sync กันครับ ในขณะเดียวกันคุณอยากคบกับคนที่รักการพัฒนาตัวเอง คุณก็ต้องพัฒนาตัวเองไง คุณถึงได้เจอคนแบบนี้ นะครับ ดังนั้นมันเป็นสิ่งที่เรียบง่ายครับ เราเรียกว่าไม้ดูดไม้ เหล็กดูดเหล็ก ศีลเสมอแล้วจะเจอกันใช่ไหมครับ คนระดับเดียวกันก็จะเจอกัน ดังนั้นใครไม่ได้อยู่ระดับเดียวกับเรา เขาก็จะค่อยๆหลุดออกไปจากเรา และในขณะเดียวกันครับ ถ้าวันนี้เรายังไม่เจอ connection ดีๆวิ่งเข้ามาหาเรา เพราะเราเองอาจจะยังไม่ได้เพิ่มมูลค่าเพิ่มในตัวเองที่มากเพียงพอครับ เคลียร์ นะครับ หวังว่าได้ตอบนะครับ คุณบอกว่าผมทำงานประจำมา 20 ปี และทำอาชีพเสริมมาตลอด คู่กันกับอาชีพเสริม ทำได้ไม่เกิน 3 ปี ก็เริ่มไปต่อไม่ได้ เลิกทำ เริ่ม หางานเสริมใหม่ๆ เป็นแบบนี้มาตลอด จนตอนนี้ผมเจออาชีพที่ผมสร้างรายได้ดูแลครอบครัวได้ แต่ผมเริ่มไปต่อไม่ได้ ผมไม่ต้องการเลิกอาชีพนี้ครับ ตอบตัวเองให้ได้ครับคุณบุญครับว่าเราอ่ะ ผมเคยเจอคน pattern คล้ายคุณบุญอ่ะ แต่อาจจะไม่ใช่คุณบุญนะครับ ผมเจอคนกลัวความสำเร็จ เพราะจิตใต้สำนึกเคยเชื่อว่าเห็นในวัยเด็กพ่อแม่ทำธุรกิจประสบความสำเร็จแล้วล้มละลายแล้วครอบครัวทะเลาะกัน กลายเป็นความเชื่อว่าเวลามีเงินเยอะๆแล้วจะทำให้ครอบครัวทะเลาะ พอเริ่มทำธุรกิจขึ้นมาแล้วเริ่มเติบโต เริ่มหาเรื่องทำให้ตัวเองทิ้งธุรกิจเฉยครับ เพราะกลัวว่าถ้าธุรกิจสำเร็จเดี๋ยวรวยขึ้นมามันไปภาพซ้ำตอนวัยเด็ก นะครับ ผมไม่รู้ว่าเรื่องนี้มันตอบโจทย์เลยคุณบูนไหมนะครับ แต่ว่าลองสำรวจตัวเองดูว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดเป็น pattern ซ้ำๆย้ำๆย่อมมีนัยยะสำคัญเสมอนะครับ เลือกที่จะมีความสุขในทุกสถานการณ์ awesome ครับ ถ้าเลือกมองแต่สิ่ง positive และ delete สิ่งที่ลบออกไป โดยไม่ทบทวนกับสิ่งที่ลบได้ไหม ผมก็ไม่ได้เชียร์ให้ delete สิ่งที่ลบครับ เพราะถ้าเรายังตัดสินอยู่ว่าอะไรบวกอะไรลบ คุณยังยึดอยู่ครับ ซึ่ง อ่ะตรงนี้มันจะลึกนิดนึงละ เล่าหน่อยแล้วกันครับ เชียร์ว่าให้มองความลบ และไม่ได้เพิกเฉยหรือลบออก เจอเรื่องที่ลบและให้เรียนรู้ครับว่ามันมีข้อดีอะไรในเรื่องลบนี้ ไม่ใช่ลบออกนะ ให้ใช้ว่ามีข้อดีอะไรในเรื่องลบนี้ คนที่มองออกครับว่าเรื่องลบคือเรื่องดีได้ คือคนที่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข อย่าลืมนะครับ หน้าผมที่คุณกำลังเห็นอยู่ ที่มันมีเงาเหมือนเป็นด้านลบ ก็เพราะมันมีแสงสว่างตกกระทบ วันนี้คุณรู้จักเรื่องลบได้เพราะคุณรู้จักแสงสว่าง คุณรู้จักเรื่องลบได้เพราะคุณรู้จักเรื่องบวก ในขณะเดียวกันครับ คุณไม่มีวันรู้เรื่องบวกได้เลย ถ้าคุณไม่รู้จักเรื่องลบ ดังนั้นนะครับ สิ่งนี้มันเป็นหยินหยางและไม่เป็นของคู่กัน มันคือธรรมชาติ มันคือ duality มันคือ ความจริงครับ การที่เราเพิกเฉยว่า ฉันจะดูแต่ด้านสว่างหน้าคุณโอมนะ ฉันจะไม่ดูด้านเงาเลย คุณกำลังปฏิเสธความจริงอยู่ครับ และคนที่เรียนรู้ตัวเองจริงๆ คือคนที่กล้าเผชิญหน้ากับด้านลบตัวเอง คุณต้องโอบรับด้านลบตัวเองให้เป็นครับ คุณถึงรู้จักตัวเองจริงๆครับ เคลียร์ไหมครับพี่มิมี่ โอเค เคลียร์เลย ยอดเยี่ยมครับอ่ะโอ้ฟังมาถึงนี้ปรบมือให้ทุกคนหน่อยนะครับ นานๆทีแวบมาคุยกันทีเนาะ โอเค หมดไฟในการทำงานหาแนวทางหางานที่ตัวเองถนัดให้เจอดีครับสำหรับคุณเซนิบานะครับ การหมดไฟในการทำงานและหาสิ่งที่ตัวเองชอบครับ ผมอยากให้คุณ คือเรื่องแรกหาเวลาพักครับ คนหมดไฟคือคนเหนื่อยครับ <laughs> โอเค คนเครียดครับงั้นหาเวลาพัก หาเวลาทำให้ตัวเองไม่เหนื่อยนะครับ ออกไปอยู่กับทะเลสัก 2-3 วัน refresh ตัวเองครับ และถามตัวเองจริงว่าถ้าอยากทำงานสักงานอยากทำอะไร ถ้านึกไม่ออกครับว่าเราอยากจะเริ่มธุรกิจตัวเองอะไรดีหรือทำงานอะไรดีให้ถามตัวเองสัก5คำถามนี้แล้วกัน อะไรนะที่คุณทำได้แล้วรู้สึกเวลามันผ่านไปเร็วมาก มันอยู่ในโฟลว์คุณสุดๆ 1 2ครับอะไรนะที่คุณทำแล้วคุณรู้สึกว่าคุณใช้เวลาอีก5ปีทำมันโดยไม่ได้เงิน คุณก็ยังอยากทำมัน นั่นแหละครับเป็นสัญญาณที่ดี3ครับคุณจ่ายเงินไปกับเรื่องอะไรเยอะเป็นพิเศษ นั่นอาจจะเป็นสัญญาณที่ดีอันนึง และ4ครับ แถมให้ ถ้าคุณไม่ติดเรื่องเงินแล้วอ่ะ คุณมีเงินอยู่ในบัญชีคุณเป็นพันล้าน คุณอยากทำอะไรครับ นั่นแหละครับ น่าจะเป็นสัญญาณที่ดีที่ทำให้คุณรู้ว่า คุณควรจะทำอาชีพอะไร หรือธุรกิจอะไรนะครับ โอ้ขอบคุณครับ ผมหวัง ผมจะได้มีวาสนาเจอคุณโอมตัวเป็นๆโอ้ย คุณบุญ ไม่ต้องกลัวครับ ไม่ต้องมีวาสนาครับ มีการตัดสินใจและมีใจก็มาเรียนรู้ด้วยกันได้แล้วนะครับผมมีโอกาสคุณบุญลองทักในหาทีมงานของโอมนะครับ ทาง LifeEnricher เนาะทักใน Line OA @lifeenricher นะครับ และจัดเวลาลองมาเรียนรู้ด้วยกัน แล้วเราจะได้เจอกันครับ และผมเชื่อครับ คุณบุญจะได้ประโยชน์อะไรเยอะเลยจากการที่ได้เรียนรู้ร่วมกันนะครับ โอเค ไปต่อนะครับ รักและภูมิใจในตัวเองนะคะ โอเค คุณจี๊บยอดเยี่ยมครับ ถ้าคนอยากจะรักและภูมิใจในตัวเองครับ นี่คงเป็นเทคนิคสุดท้ายที่ผมคงแชร์ในวันนี้นะครับ คุณต้องกลับไปโอบกอดเด็กคนนั้นในวัยในอดีตของตัวเองครับอ่ะผมลองเชิญทุกคนทำไปพร้อมๆกัน 3 2 1 หลับตาลงครับ เหนื่อยไหมครับวันนี้ คุณผ่านอะไรมาบ้างในชีวิตครับ แล้วคุณ ยังไม่ได้ชื่นชมตัวเองเลย ลองนึกถึงเหตุการณ์ ครั้งล่าสุดนะครับ ที่คุณทำอะไรได้อย่างดีเยี่ยม คุณได้ชมตัวเองยังครับ นึกถึงเหตุการณ์ที่เพิ่งผ่านมาที่คุณทำได้ดีเยี่ยมอีกสักอันครับ คุณได้ชื่นชมตัวเองยังครับ นึกถึงช่วงเวลาที่ผ่านมาอีกครับ ก่อนหน้านี้อีกสักนิด ที่คุณทำอะไรได้อย่างดีเยี่ยม คุณชมตัวเองยังครับ นึกถึงช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมที่คุณผ่านมาได้ครับ ที่คุณควรจะภูมิใจในตัวเองมากๆ ชมตัวเองนะครับ และย้อนกลับไปในครั้งแรกสุดในชีวิตครับ ที่คุณกลับไปเจอเด็กคนนั้นที่เป็นตัวเราอยู่ตรงหน้าเราหน่อยครับ ชื่นชมน้องคนนั้นหน่อยครับ บอกหน่อยครับว่าน้องคนนั้นยอดเยี่ยมขนาดไหน บอกเขาหน่อยครับ ว่าเขาพิเศษขนาดไหน บอกน้องคนนั้นหน่อยครับ ว่าคุณภูมิใจในตัวน้องมากขนาดไหน บอกกับน้องคนนั้นครับ ว่าเรารักเขา และลืมตาขึ้นครับ ยินดีต้อนรับทุกท่าน กลับมาสู่ในห้องนะครับ
สำหรับใครที่มีคำถามนะครับ อยากจะถามอะไรโอมให้ทักเข้ามาใน Line แอดนะครับ @lifeenricher นะครับ และอยากให้โอมมาถามตอบเรื่องอะไรสำหรับ เรื่องราวการพัฒนาตัวเองนะครับ ยินดีครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใน EP ถัดๆไปครับ สวัสดีครับ